บทที่สิบหก เจ้าโตเป็นเหตุ เวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาเศษ มานะกับมานีนั่งทำการบ้านอยู่ตามลำพัง แม่นั่งเย็บผ้าอยู่ในห้องถัดไป พ่อกำลังสวดมนต์อยู่ในห้องพระ มานีกำลังทำรายงานประวัติของศรีปราชญ์กวีเอกของไทย ซึ่งในหนังสือกล่าวว่าศรีปราชญ์เปรียบเสมือนดาวจรัสแสงเด่นเป็นเอกอยู่ในสมัยนั้น มานีเลือกทำรายงานประวัติของกวีคนนี้ เพราะชอบใจที่ศรีปราชญ์แต่งโคลงได้ตั้งแต่อายุแปดขวบ ส่วนมานะกำลังใช้เลื่อยตัดฉลุไม้อัดเป็นรูปจรวด บางครั้งก็เลื่อยลงตรงๆ บางครั้งเลื่อยทะแยงไปมา เสียงใบเลื่อยตัดฉลุเนื้อไม้เป็นระยะดังแกรกๆ ทันใดนั้น มานะกับมานีได้ยินเสียงเจ้าโตร้องครวญครางแว่วมาแต่ไกล เด็กทั้งสองตะแคงหูฟังเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าโตร้องอยู่ที่ไหน มานีมีท่าทางร้อนรนกระวนกระวายใจมาก เขากระซิบถามมานะว่า พี่มานะคิดว่าเจ้าโตเป็นอะไร มานะสั่นศีรษะกระซิบตอบว่าไม่รู้สิ มันไม่เคยร้องอย่างนี้เลย แล้วเขาก็ขยิบตาให้มานีย่องตามเขาออกไปที่เฉลียง คืนนี้เดือนหงาย เพราะเป็นข้างขึ้น แต่ก็ไม่สว่างนัก มองเห็นต้นไม้ใหญ่น้อย ในบริเวณบ้านตะคุ่มตะคุ่ม อยู่กลางแสงจันทร์สลัวสลัว เสียงเจ้าโตดังมาจากมุมรั้วบ้าน ทางทิศตะวันตก ซึ่งติดกับสวนกล้วยของบ้านอื่น เวลานั้นยังไม่ดึกนัก แต่ย่านนี้เงียบสงัดจนดูวังเวง มานีบอกมานะว่าเราไปบอกพ่อหรือแม่ให้ไปดูเจ้าโตดีไหมพี่มานะ มานะตอบว่าอย่าไปรบกวนพ่อกับแม่เลย พี่จะไปดูเอง ฉันจะไปเป็นเพื่อนพี่ มานีพูดพลางเกาะแขนมานะไว้ มานะยิ้ม มานีไม่กลัวหรือจ๊ะ มานีสั่นศีรษะ เราไปกันสองคนจะกลัวอะไรล่ะคะ ถ้ามีอะไร ฉันจะร้องให้พ่อช่วย พ่อคงได้ยิน มานะกับมานีย่องลงจากบ้าน สวมรองเท้าฟองน้ำ แล้วจูงมือกันเดินตรงไปตามเสียงของเจ้าโต มานีมองซ้ายมองขวา เพราะไม่ค่อยจะได้ลงจากบ้านเวลาค่ำคืนเช่นนี้ ค้างคาวหลายตัว บินถลาไปมา เสียงดังผึบผับ เจ้าโตส่งเสียงครางแผ่วๆเป็นระยะเด็กทั้งสองเดินมาถึงเขตรั้วที่ติดกับป่ากล้วยหนาทึบ พอดีมีลมพัดมาวูบหนึ่ง ใบกล้วยไหวกวาดแกว่ง เกิดเงาวูบวาบ เหมือนมีคนกำลังเคลื่อนไหวไปมา มานะกับมานีหยุดชะงักอยู่กับที่ มานีมองดูใบกล้วยที่ฉีกขาดเป็นริ้วๆ ถูกลมส่ายแกว่งไกวคล้ายกับผู้หญิงสยายผม นกแสกตัวหนึ่งบินแฉลบผ่านไปโดยเร็วพร้อมกับร้องเสียงแหลม มานีตกใจกลัวจนตัวสั่น นึกสวดมนต์ภาวนาให้คุณพระคุ้มครองอยู่ในใจ ทีแรกมานะรู้สึกกลัว แต่พอเห็นมานีมีท่าทางกลัว ก็ทำใจกล้าจูงมือมานีเดินต่อไป พลางพูดว่าไม่ต้องตกใจมานี ไม่มีอะไรหรอก นกแสกเสียงมันดังน่าตกใจอย่างนี้แหละ มันออกหากินกลางคืนเหมือนนกเค้าแมว เด็กทั้งสองค่อยๆเดินต่อไป พอมาถึงมุมรั้ว เขาก็หยุดจังงางอยู่กับที่ มีอะไรอย่างหนึ่ง เป็นก้อนดำมืด เคลื่อนไหวไปมาอยู่ใต้ต้นชมพู่ เด็กทั้งสองพยายามเพ่งมอง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร บางครั้งดูสูงขึ้น บางครั้งก็เหวี่ยงสะบัดได้ยินเสียงดังกึกกัก มันกลิ้งไปกลิ้งมาชนต้นชมพู่หลายครั้ง ต้นชมพู่สั่นสะเทือน ทันใดนั้นมีอะไรร่วงตกลงมาที่พื้นดิน มานีตกใจสุดขีดร้องว่าพี่มานะช่วยด้วย แล้วตัวมานีก็ทรุดลงเหมือนจะเป็นลม พอขาดเสียงมานีเจ้าก้อนดำดำทะมึนในความมืดนั้นก็กลิ้งขลุกขลักเข้ามาหาเด็กทั้งสอง มานะกลัวจนขนลุกซู่ แต่ก็ยังมีสติใช้แขนตวัดดึงตัวมานีพาวิ่งกลับไปบ้าน ปากร้องตะโกนสุดเสียง พ่อช่วยด้วย เสียงมานะดังก้องในความเงียบ พ่อกับแม่กระโจนลงจากบ้าน วิ่งถือไฟฉายสองทางมาโดยเร็ว พอมาถึงตัวมานะกับมานี พ่อกับแม่ก็กอดลูกทั้งสองไว้ พลางปลอบให้หายตกใจ และซักถามว่าลงมาทำอะไร มานะละล่ำละลักบอกพ่อพร้อมกับชี้มือไปที่ก้อนดำๆซึ่งกำลังกลิ้งตามมาพ่อเอาไฟฉายส่องดูทันทีภาพที่เห็นคือเจ้าโตหัวของมันติดอยู่ในกระป๋องพลาสติกสีดำซึ่งมานะผสมอาหารไก่ไว้มันกำลังพยายามจะเอาหัวของมันออกจากกระป๋องจึงกลิ้งไปกลิ้งมาขาหลังทั้งสองของมันถีบยันกระป๋องอยู่พันละวันพอเห็นเช่นนั้นมานะกับมานีก็หายตกใจ วิ่งถลันเข้าไปหาเจ้าโต มันร้องครางหงิงหงิงอยู่ในกระป๋องพ่อกับแม่เดินตามมาดูพ่อเรียกชื่อเจ้าโต และบอกให้มันอยู่นิ่งๆแล้วค่อยๆดึงกระป๋องออกจากหัวของมันพอเจ้าโตหลุดออกมาได้ก็กระโจนตะกุยตะกายคนนั้นคนนี้พลางส่งเสียงร้องอย่างดีอกดีใจ หัวของมันเปื้อนผงอาหารไก่เต็มไปหมดมันจึงสะบัดหัวไปมาเพื่อให้ผงหลุดเจ้าโตตะกระขโมยอาหารไก่กินละสิให้ข้าวกินอิ่มจนท้องอืดแล้วยังขโมยของกินอีกน่าอับอายขายหน้าจริงมานะตวาดเจ้าโตด้วยความโกรธพ่อเอาไฟฉายส่องดูในกระป๋องแล้วร้องเอะอะว่ามีหนูตัวหนึ่งอยู่ในกระป๋องถูกกัดเสียตายเลยอ๋อรู้แล้วล่ะเจ้าโตคงเห็นหนูเข้าไปกินอาหารไก่มันจึงเอาหัวมุดเข้าไปงับหนูพอกัดหนูตายแล้วจะเอาหัวออกก็เอาออกไม่ได้ดิ้นไปดิ้นมาอาหารไก่ก็หกหมดมานะเสียใจที่เข้าใจผิดตวาดเจ้าโตจนมันทำท่าซึมเขาจึงก้มลงกอดมันและตบที่ต้นคอของมันเบาๆเป็นการขอโทษเจ้าโตดีใจซุกหัวพลางร้องครางเบาๆมานะบอกพ่อกับแม่ว่าผมกับมานีได้ยินเสียงเจ้าโตร้องแต่เสียงของมันเหมือนกับอยู่ไกลมากผมเห็นพ่อกำลังสวดมนต์แม่กำลังเย็บผ้าอยู่จึงชวนมานีลงมาดูผมไม่ได้เอาไฟฉายลงมาด้วยจึงไม่รู้ว่าเป็นเจ้าโตเห็นแต่ก้อนดำๆกลิ้งไปกลิ้งมาผมตกใจจึงร้องให้พ่อช่วยแล้วเขาก็พูดเสียงอ่อยๆอย่างสำนึกผิดว่าผมขอโทษพ่อกับแม่ครับที่พาน้องลงมามืดๆไม่ได้บอกพ่อกับแม่ให้ทราบก่อนมานีขัดขึ้นว่ามานีเองค่ะรบเร้าชวนพี่มานะลงมาดูเจ้าโต พี่มานะบอกว่าจะลงมาคนเดียว แต่มานีดื้อตามพี่มานะมาด้วย พ่อใช้ไม้คีบหนูตายออกจากกระป๋อง มานีเห็นซากหนูตายก็รู้สึกขยะแขยง พ่อใช้ไม้ขุดดินเป็นหลุมแล้วเขี่ยหนูลงหลุมเอาดินกลบให้แน่น เสร็จแล้วจึงถือกระป๋องเปล่า ชวนแม่และมานะมานีกลับขึ้นบ้าน เจ้าโตวิ่งกระดิกหางตามไป พ่อพูดว่าทีหลังลูกต้องบอกพ่อหรือแม่เสียก่อนนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นบริเวณบ้านของเราเอง แต่เป็นเวลากลางคืน ถ้าไม่มีไฟฉายก็ไม่ควรลงมา เพราะอาจจะถูกสัตว์มีพิษทำร้ายเอา แล้วพ่อเตือนมานะว่าต่อไปให้ปิดฝากระป๋องอาหารไก่ให้แน่น มิฉะนั้นหนูทั้งขโยงจะพากันกินอาหารไก่หมด พอขึ้นไปบนบ้าน แม่บอกให้มานะและมานีไปล้างมือเท้าให้สะอาด แล้วมานั่งคุยกันอยู่เฉลียง แม่เอาพิมเสนในตลับมาขยี้ให้มานีดม มานีหายตกใจแล้ว เหลือแต่ความรู้สึกขบขันในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงเล่าถึงความกลัวของเขาให้พ่อกับแม่ฟังพลางหัวเราะไปพลาง เจ้าโตนอนกระดิกหางอยู่ใกล้ๆ มันทำท่าขยุกขยิก เหมือนอยากจะเล่าเรื่องของมันให้ทุกคนฟังบ้าง พอเสียงนาฬิกาตีเก้าครั้ง พ่อจึงบอกให้ทุกคนเข้าบ้าน ปิดประตูให้เรียบร้อย มานะนั่งทำงานต่อ ส่วนมานีทำรายงานเสร็จแล้ว จึงไปแปรงฟันและเอาแป้งละลายน้ำอบไทยชโลมตัว ก่อนนอนเขาสวดมนต์เช่นเคย มานีนึกถึงภาพเจ้าโตแล้ว อดหัวเราะไม่ได้ พรุ่งนี้ตั้งใจจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนคงไม่ว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดตาขาวแน่ เพราะถ้าเพื่อนมาพบภาพเช่นนั้น ก็คงร้องเสียงโขรมกันทุกคน มานีนอนนึกไปยิ้มไปจนหลับ